สบายดีป่าลุง สบายดี พบกันคือเก่ากับซ่องบ่าวขวัญป่าลุง
พอแล้ว เอาขึ้นเบิดหรอก
แม่อินก็มามื้อนี้ แล้วก็น้องมวยป่าลุง อยู่ที่บ้านหลังสีเขียวเช่นเก่าเช่นเคยป่าลุงมื้อนี้ ตอนเที่ยงพู้นแหละ เฮาจั่งสิได้ไปจอบน้องชายป่าลุง
อย่าว่า อย่าปาก
บ่าวขวัญก็สิพาป่าลุงมาเบิ่งเชฟป่าลุงเอ้ย ย่าขอเป็นเชฟเองเพิ่นว่า
อ๋อ อันนี้อะ
นี่ยังว่าง
เอาตรงอันนี้สิเด็ดก่อน
ไอ้มีเขาถอดน้ำมันไว้ให้เจ้าเมื่อคืนนี้จะเอาไปอยู่
เอาในใส่จะพูดเท
วางให้น้ำมันเดือดบ่ วางให้น้ำมันมันออกเนาะ
ตัก ตัก ตักอันนี้
เอ้ย เขาน้ำมันถิ่มบ่
เกลือเค็ม
ใช้เท่าน้ำมันถิ่ม
ทางด้านนี้ป่าลุง ยังบ่ทันเดือดเลย ใส่ปลาหลายเกินนะนี่
เพิ่นอยากแล้วไว เพิ่นอยากแล้วไว มันใส่ซองกระทะ มันสิเรียนใส่บ้าง
เออ ขนาดได้ตกเลยนะ
ถ้าเฮาใส่ปลาหน่อยนี่มันสิน่ะไวป่าลุง มันสิกรอบไว
ชิมนะฮะ
ตำบักหุ่ง
นะ ใส่ดู
อยากกินเลยก็ตำบักหุ่ง
ฝีมือนะ ชิมครั้งแรกเลย
อะไร เนี่ยตัก
จ้อย มึงอัน ได้เอามาแล้ว เขาไปเกลือไก่เด้อ
เออ ไปแล้วในถ้วย
เกลือเป็ดเกลือไก่
เกลือไก่
เออ มาแล้ว เออ
เฮ้ย เอาไว้แล้ว
โอ้ย ที่เหลือ ทีหลังนะ คันข้าวอันเย็นเหลือแล้วบ่ต้องไปแช่เป็ดไก่แล้วมัน
น้องมีดบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
เทถิ่มเสื่อน
ป่าลุง
เอาใส่ไปตาก ไปตาก
ลาพัก 1 อาทิตย์
<laughs>
ช่วยงานลุง งานอันนั้น
ไว้แช่ เออ
หมากกล้วยมาอีกแล้วป่าลุง
มันอิ่มนะ มันกินอยู่เบิดมื้อ บ่ได้
บาดมันหิวพูน
โอ้
มันจะบ่บูด
เดี๋ยวเอาไปตากแห้งไว้
แล้วมันสิไปเกลือมันก็เฮาแช่น้ำเอา
เอ้ย ก็จะเอาง่าย
อ๋อ เธอเกิดหยังขึ้นทางนี้
แช่ละลายหัว
ปลาน้ำแต่แกงแค่บาดนี้ หลังจากที่ทอดกันมาป่าลุง เป็นสีส้มกะแลตเลย
มันกินยังกินยาไม่อิ่ม ก็ตากไว้ให้เนาะ
กินหลายอย่างนะ
ตากไว้ดีกว่าเนาะเกียว สิ่งก็เลยเป็ดปะ ว่าแล้วให้มันเตะเลยทงเป็นทง
ไปผิดนะ ไปผิดนะ
ก็ผิด
หนังอีเผือก
พริกยังไม่ยังบ่ได้ถ้าพริกมันลายมันติด โอ้ยปวดหัว คอยได้ก็เลยวิ่งแล้วบ่ได้นอน แคท บ่ได้นอนเนี่ย ห่วยกลัวเธอกินนี่
ให้เจ้ากิน
เอาง่ายมายังคนนี้คุณอะหมดเจ็บโอ้ย
โอ้ต้องมาเนาะ
มาเดียว
เอาเดี๋ยวละ
จะบอกให้ทอดทีละหน่อยมันสุกไว้
โฆษณาไปเลย
เจ้าน้ำปลาจะเต็มกระทะ โลภมาก
พ่อกันยังคือนางกินเยอะ
สบายดีพี่น้อง
กิโล
บ่ได้สบายดีเลย พูดขนาดสบายดีพี่น้อง
มักง่ายใส่ยาก
ต้องใช้ฮักตื่นแต่นอนเลยเนาะน้องเอ้ยเนี่ย
เออเขาใช้ห้าตื่นแต่นอนตื่นแต่ตี
อืม
4
ไปด้านนาซื้อนานะ
ประมาณนั้นแหละ
สวยแล้วแต่บ่ได้ใส่เครื่องสำอาง
อืม
เพิ่นว่าช่วยแล้วแต่ยังบ่ทันแกะขี้ตาออกเพิ่นว่า
เพิ่งแกะแล้วบางนึง
ไปได้ก่อนหมู่ไปเลย
นอนแล้วสิ นอนสะ5 ทุ่มแล้วได้นอนไว้ก่อนหมู่
เมื่อโจรโอ้ย
เสร็จเป็นสติเรียบร้อยปะลุง
เลยพี่น้อง นอนไว้ก่อนหมู่นะ5 ทุ่มได้นอนไว้ก่อนหมู่
เปิดทอดปลาไปเลย
เมื่อคืนนี่บ่าวขวัญก็เมื่อเที่ยงคืนปะลุงเอ้ย
แต่เมื่อคืนนี้
ยามมื้อเช้า ลูกบ่ขึ้นเลย
ว่าบ่อยยังนะ
ต้มหมอ
ห้องเล็กน้อย
ต้มหมอถึงเราหลับเนี่ยก็รับสวดกัน
เที่ยงคืนเมื่อคืน
หัวปลา
สิลุกยามมื้อเช้าลูกบ่ขึ้นเมียมาก่อน
ได้ไหม
เจ้าแม่หนึ่งปลา
ให้น้องมวยมาน้องมวยเพิ่นมาก่อน
เอาใช่ก็ได้
เผื่อตื่นมาแนมเบิ่งตะเว็นอ้าวว่า
เนี่ยผู้ชายถอด10 นาทีบอก เดี๋ยวเราก็หายไปตาย เศร้าในเรื่องอ่ะ บ่ บ่ให้แก่ได้แล้ว บ่ออกเลย จบข่าว คนอื่นบ่ติดติดอยู่คนเดียว
หลังจากที่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วปะลุง บ่าวขวัญก็สิพาน้องมวยเพิ่นไปผากท้องต่อ แล้วก็มื้อ วันพุธ หลังจากที่ผากท้องบ่าวขวัญก็สิพา
เอาป้ายน้ำหมูหลังคาสีน้ำใส่ไว้ ทำไว้
ไปเจาะเบิ่งน้องชายคือเก่า
ถ้าใช่ผมใส่นะ
จำใจท้องไว้จะต้องกินยา
ยังบ่มีอาการที่ดีขึ้นเลยปะลุงเอ้ยมีแต่หนักกว่าเก่า
เอาใส่กันก็ได้
ลูกนางได้อยู่โมโบเลย
ยังบ่รู้เรื่องเลย
บ่ได้ลูกบ่ได้นะบ่ได้ลูกนางเลย
บ่รู้เรื่อง
พี่น้องชาย
เมื่อคืนนี่กรอบนะนี่ หยิกผมตัวเอง
เออ
มีแต่ว่า อิหยังอะ เอาไปเผาอยู่ผีป่าช้ามีแต่ได้ยินเว้าไป แบบบ่รู้เรื่องรู้ราว มือก็กรอบบ่ได้รู้ใด ดึงผมตัวเองนั่นนี่
ตอนยางไปยังมันอะไรอยู่เนาะ
หม้อข้าวก็บ่กินอิหยังก็บ่กิน
มันเว้าอยู่จ้ะ
น้ำก็บ่กิน
เว้าอยู่
บ่เว้า
มือยางไปยังว่ามันเว้าอยู่เนาะ
เว้าแต่บ่รู้เรื่องใด อันนี้ บางทีก็เว้าบางทีก็
ว่าเขากันเนาะน้ำก็บ่กินใช่บ่
บ่กิน
อะไรจักมือเลย เอาช่องขีด
เปลี่ยนไปคุมื้อใด
บ้าอะไร
เดี๋ยวนี้นะหรือว่าน้ำหยอดเอาบ่
คันเอานมให้กินนี่ก็
อะไรอ่ะ
ว่าไปได้เมื่อคืน
กรอบนั่นนี่แหละ
นอนอิ่มเมื่อคืนเนี่ย
มือตีนน่ะกรอบนั่นนี่
นอนอิ่ม
เฮ็ดหยังบ่ได้เลยมีแต่กรอบแต่นั่นนี่เฮ็ดนั่นนี่แหละ
อิ่มแห้ง
เอาออกนี่ก็บ่ได้
มาแรกไหม
ในบ้าน
แฮ่งหนักเดะนี่
หักว่าเราไข่เหรอ เป็นแต่อุปปีเหรอ
อืม
โอ้ยเล่นคู่มือเลยแล้วค่ะ ครึ่งหนึ่งเลย
เปลี่ยนไปแต่ละมื้อใดมื้อนี้เฮ็ดอันนี้มื้ออื่นนี่
ใส่งาน
มื้อนี้จักสิเป็นอันใดมื้อนี้
แต่ขาดไปแล้ว
ทั้งไห้ทั้งหัวเราเป็น
โบนี้
แม่นไห้บางทีก็หัว คันว่านุบก็นุบเบิดคืน
เปลี่ยนไปใหม่เรื่อย
เขาบอกกินจักมื้อบ่ได้กินแล้วก็ป้อนนั่นก็บ่ทัน ป้อนบ่ทันก็ด่า
อืมคันได้กินแล้ว
ได้ว่ามีอันนั้น
ป้อนบ่ทันแล้วก็โวยวายเด้อบาดนี้
มีแนวเนาะ
บ่แม่นเราบ่กินเลยนะ
เป็นบาทนะว่าบาทอย่างเวลากิน
เมื่อคืนนี่เพิ่นอยากกินนม
บักใหญ่ก็บ่อิ่ม
เอานมให้กินเอานมมาบ่ทันแหละ งอแบบ
ป้อน
คือคนแบบ
บ่ได้ป้อน
คือคนง่อยนะ
อยู่แล้วไปนอน
งออีกบ่ได้รู้เรื่องรู้ราวใด มาเบิ่งฮะ
ตอนเข้าไปไหมอ่ะ แนมตาแดงหุ่งบ่ได้พับเพื่อเอาแล้วแข็งเลยว่าจังไดแบบ แนมบ่ได้พับได้หันมา แนมจะบ่ได้พับเลยเอาแล้ว
บ่ภาพเลยเบิดมื้อนะ
ว้าวยังกระเชยอยู่บ่พับตามก็ยัง
บัดมื้อที่สองบัดถุยน้ำลายเบิดมื้อ เมื่อคืนนี่ก็ไปผู้ก่อนจะได้มาพี่
ลังคนกันรับ
หึ
ลังคนกันรับ
บ่นี่มื้อนะนี่
บ่น่ะ
เออ
จะไปก่อนจ้ะ ไป
โอ้ยพอดีแล้วเฮาได้ไปก่อนอีกมื้ออื่นนะ
กูอยากมาหอดมืออื่นอยู่
บ่แล้วเฮาก็จะไปมื้ออื่น ตอนว่าให้เฮาก็จะได้ไปก่อนอยู่
เมื่อคืนได้นอนชั่วโมงเดียว
มาด้านนี้ต่อปะลุงบัดนี้ พากันเฮ็ดหยังนะ
สบายดีปะลุง สบายดีพี่เฒ่าเอ้ย
แม่ลูกโฮกกับแม่อิน
ล้างปลาปะลุง
เทนอยู่จ้ะ
มาล้างปลาเพิ่นน่ะ ก็สิเฮ็ดอันจ้ำหรือว่าลาบปลานี่เนาะ
หลับสด
ลาบซอย พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วปะลุง บ่าวขวัญก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ จะได้กับพ้อกันโอกาสหน้าปะลุง ฝากติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาเด้อปะลุง สบายดี